ไอ้ป้องกูบอกเลยตรงนี้ยาก
ขึ้นนี่เลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมึงไม่ไปบ้าเต็นท์โรงแรมดีๆวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โยโย
มันจะเอาออกช่องไม่ได้
สวัสดีครับผมนี่คือรายการโอฮาน่าที่ทุกคนรอคอยบ้าเต็นท์วันนี้มาดูที่ข้างหลังเรารถถังเพราะว่าเราอยู่ที่ค่ายจอปล เขาโทรเรียกเรามานะครับผมให้เรามาปะยางรถรถถังหน่อย
โอ้โหปะยางกันเนี่ยนะ
ยางเส้นไม่มียางวันนี้อย่างที่บอกไปเราอยู่ที่จปรนะครับผมสนุกสนานแน่นอนมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยวันนี้
กูขอไม่ไปได้ไหม
ไม่ไปแต่ก็แต่งตัวครบแล้วเนี่ย
มันร้อนเหนื่อยเดี๋ยวจะกระแล้วเปียกกับตัวเหม็นอีก
มึงแม่งบ่นโอ้โห
รอบรถ
ขี้บ่นนะไปไหนกันแม่งก็บ่นนะ
มึงลดความอ้วนได้ไร
เออแล้วมันบ่นทีไรกูก็มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกมาตลอดเวลา
เฮ้ยวันนี้มีอะไร
เหมือนวันนี้กูมีนี่ให้มึงป้องนี่เลยเฮ้ยทอสขอโค้ดหอมปกป้อง นี่ครับผม TROS Black Code Roll-On โรลออนตัวใหม่ของ TROS ที่คิดค้นกลิ่นหอมด้วย เอ ไอ สูตรเพิ่มเสน่ห์ความหอมเท่สร้างความมั่นใจยาวนานเนอะ
แล้วต้องมีลูกคอด้วยเฮ้ยเดี๋ยวด้วย เอ ไอ เหรอ
เอ ไอ แล้วเดี๋ยวนี้
เอ ไอ มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ถูกครับ
เออนี่ไงนี่ไงแป๊บนึงนะ เฮ้ยกลิ่นหอมๆได้ที่เหมาะกับผู้ชายเลย
โอ้โหเหมาะอย่างเรามาก
เออกูว่าไปเล่นกิจกรรมดีกว่าอยากลองละ
โอเคแต่เดี๋ยวบอกไปก่อนนะไม่ได้มีแค่โรลออนนะตะบอลโชว์เขาหน่อย ทั้งครีมอาบน้ำทั้งน้ำหอมนะครับผม product เขาเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้เราจะมาลองใช้นี่กัน
กูอยากใช้บ้างตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปใช้ตรงนู้น
เริ่มเปียกกันนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ
ทำไมวะ
หุยดิ
โอ้ย
เฮ้ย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 เหม็นเหม็นนี่นั่งแหกขยะเลยเนี่ย
เหม็นใช่ไหม
เหม็นใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวไปเล่นกิจกรรมกันไปดูว่าฐานมีอะไรบ้างนะครับผมไปลุย
ต้องอย่าเพิ่งดิ
ลง
อุ้ย
เป้าแตกยังไม่ได้ทำเป้าแตกขายดีเฉยเลย
ของกูเป็น
บอลไอ้บอล
อุ้ยอุ้ย ไอ้เป้าแตกเลยมันทำเลย
พอไม่ชอบซื้อถูก ถูก
ไอ้ปัง ไอ้ปัง
ตังก็มีไม่ถือกางเกงดีๆเลยวะกางเกงวอร์มอะไรเงี้ยมึงดูไม่ทันเลยเป้า
แล้วมึงจะทำให้มันแตกทำไมอ่ะ
ไปดูกิจกรรม
จะกล้าเล่นอะไรไหมวันนี้
ฐานแรกของเรา อุโมงค์
โอ้ชี้มาทางกูนึกว่าจะเล่นกูซะแล้ว
ไม่ใช่เล่นนี่อุโมงค์นี้ แต่เราจะมาเล่นเองก็แปลกๆมันต้องมีคนดูแลขอเชิญพี่จ๋าสองท่านครับ
ทั้งหมด
ทำความเคารพสวัสดีครับ เชิญครับ อันนี้เล่นเล่น เดี๋ยวเขาเขาจริงยังไม่โดน
เดี๋ยวโดน
ไอ้เดี๋ยวเขาไม่ตลกกับมึงเลย
อ่าพี่จ่าสุดจะทนกับ
สุดทน
ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
กับพี่จ่ากวาง
ครับผม
ยูทูบเบอร์นะครับนี่ ช่องสายกินนะครับที่ช่องว่าอะไรครับพี่จ่า
จากกวาง Channel ครับผม
จากกวาง Channel นะครับผมล่าสุดกินขี้ชะมด
ไม่ใช่
กินเนื้อกิน
กินอาหารอีสาน
ครับผมเดี๋ยววันนี้ฝากพี่จ่าทั้งสองคนดูแลผมด้วยนะ
ได้เลยครับ
ไปเล่นกันเลยไหม
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ แต่ว่าผมขอ TROSBlackCode ก่อนดีกว่าตอนนี้
มีไหมเฮ้ยเดี๋ยวกูแจกคนละคนเลยคนละอันเลยแจกเลยพี่จ๋าด้วยนะครับ TROSBlackCode โรลออนนี้นะฮะแต่มีข้อแม้
ยังไง
เราต้องทุกคนเนี่ยพวกเราเนี่ยต้องไปแอบทากันคนหนึ่งข้างเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวท้ายเกมนี้เราเล่นกิจกรรมจบปุ๊บเราจะมีเสี่ยงดวงกันว่าเลือกดมจักรแลเพื่อนถ้าเกิดพวกมึงโชคดีมึงจะได้ดมความหอมเท่ของทอสถ้าเกิดโชคร้ายก็ดมความเปรี้ยวของพวกมึงไป
ใครก็ได้ขอไม่ดมพี่ป้อง
มึงตายได้เลยนะของกูอ่ะ
ไปเราไปทากันเพราะว่าพี่จ๋าคนยืนรถแรกแรกแรกมอง
จะบอกว่าเราดูแลกูมายืนทำอะไรเนี่ย
ใครก็ได้ขอไม่ดมพี่ป้อง
มึงตายได้เลยนะของกูอ่ะ
อันนี้เราเลือกได้ไหมเราจะดมใคร
ไปเดี๋ยวไปแอบทากันคนละข้างนะ
ได้
ลุยอันดับแรกนะ ที่กลางไหมวะที่ล่มมันล่ม
ผมผมกลัวกล้องมันร้อน
อ๋อมันอยู่ใต้ต้นไม้ แต่เราทาข้างนี้ให้เพื่อนดมข้างนี้
โอเค
อุ้ยเฮ้ยไอ้พวกทำเป็นเล่นลองดม
โอ้ยอุ้ยกินแบบผู้ชาย
ผู้ชายเลยเท่เลย อือหือ อือ โอเคนะของกูข้างขวานะ
โอเค
ข้างขวาข้างขวา
นี่ครับผมได้ TROSBlackCode มาแล้วกูคิดว่ามันอ่ะจะต้องดมข้างซ้ายกูแน่นอนกูทาข้างขวาเพราะว่าเดี๋ยวมันดมข้างซ้ายกูอืมหอมมากจับ เอาละอยู่ได้ทั้งวันครับ
กูคิดว่ามันน่าจะแบบว่าคิดว่ากูถนัดขวาแล้วกูจะจับข้างขวาแล้วทาข้างซ้ายแน่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกูจะจับข้างซ้ายแล้วทาข้างขวา
โอเค
อืม หอมเท่
ส่วนมากคนไทยเชื่อว่าขวาร้ายซ้ายดีนะเขาก็จะแบบว่าเอ้ยเลือกฝั่งซ้ายดีกว่าเราก็เลยทาฝั่งขวาแล้วกันให้ขวาหอมซ้ายเหม็น รถเหยียบเฮียอะไรมาวะ
เต่าเต่าพี่
เอาของเต่าอ่ะ โอ้นี่แหละได้ทั้งวัน สบายละ
นี่ครับผมดิวเลือกมาดิวทาข้างขวาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราถนัดขวาเราจะทาซ้ายแต่ไม่ใช่เราถนัดซ้ายทาขวา นี่แหละครับบอกเลยกลัวแบบว่าตัวท็อปเลยเรื่องกลิ่นอ่ะกลิ่นปากกลิ่นตีนกลิ่นจักรแลบอกเลยกลัวกัดที่หนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนไปทากันหมดแล้วครับแล้วก็แล้วนะครับข้างไหนเราไม่รู้นะไม่บอกกันนะ
ไม่บอกกัน
แล้วที่จามีอะไรมาเสนอเราด้วย
ก่อนที่เราจะเข้าสู่สถานีทางลัดสัญจรเราจะต้องทำตัวให้กลมกลืน
ทำกลมๆอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กลมกลืนกับภูมิประเทศ
ยังไงครับ
พลางหน้าพลางหน้า
ไว้ ไอ้นี่พังพังมาแล้วจากบ้านแล้วครับดำปื้ดเลย อ๋อหมองคล้ำยังไงยังไงครับจ่า
ทับถมตลอดเลย
มึงโดนตลอดเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่แบบที่แต่งหน้าหนูที่เราทำมัน
ไอ้ที่ไอ้ที่กรีดตาหรือเปล่าครับจ่า
ใช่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 
จ่าพูดได้อย่างนี้ได้ไงเอาอันนี้เจ๊จ่านี่
ทำให้กันแล้วกันดีกว่า
อันนี้
ถ้ารักมากก็ทาเยอะหน่อย
ได้
ไม่ต้องรักมาก
รักที่สุดรักที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยดีว่ะสิ
ไป
ผมตอบมันเป็นไง สีเลย
เฮ้ยเอ้า
การพังหน้ามันมีประโยชน์อะไรบ้างครับตอนแบบว่าออกรบอะไรอย่างงี้
สำหรับการพรางหน้ามันจะมีประโยชน์ในการที่เราจะพรางตัวเข้าไปในป่าเนี่ยเราจะทำให้มันกลมกลืนที่สุด
ครับผม
ถ้าหากเราพรางเนี่ยพวกสีดำสีเขียวเนี่ยมันก็จะทำให้เรากลมกลืนกับธรรมชาติแล้วมีโอกาสที่นะข้าศึกหรือคู่ต่อสู้เราอาจจะมองเห็นเราได้ยาก
นี่คือเป็นประโยชน์
หน้าเราสะท้อนแสงได้
อ๋อ
แสดงว่าอย่างนี้คือมองไม่เห็นแล้วใช่ไหมครับเวลา
ไม่เห็นแล้วนะ อันนี้ไม่ได้พรางตัวอันนี้มึงเอลวิส
โอ้โห
อ่า กองกองกอง
คนนั้นหน่อยคนนั้นหน่อย
อย่างนั้นเลยเหรอเออนี่ไงได้ได้
โอเค เฮ้ยเฮียป้องหายไปไหนเนี่ย
โอ้โห
ผมผมจัด
อันนี้เล่นยังไงบ้างครับพี่จ่า
โอเคเราจะต้องผ่านอุโมงค์
แล้วใครมาทาคิ้วให้พี่จ่าเขาเนี่ย
ยัง
ยังคิ้วเข้มอยู่แล้ว
เราต้องจัดแถวก่อนนะ
ได้ครับ
ทั้งหมดจัดแถว อ่านี่เราจะต้องผ่านอุโมงค์นะเราค่อยๆลอดไปนะครับใครจะไปก่อนไปหน้าไปหลังแล้วแต่
ได้ครับ
คุยกันเองเพราะนั้นก่อนไปเราจะต้องทำตัวให้ต่ำก่อน
ตอนนี้ต่ำอยู่แล้วครับ
โอ้เตี้ยกูเตี้ย
ทำตัวให้ต่ำคือหมอบลงไปกับพื้น
ปฏิบัติ
ปฏิบัติทั้งกลุ่ม
ทั้งกลุ่ม
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ด้วยวิธีคลานต่ำ
ด้วยวิธีคลานต่ำ
ผ่านอุโมงค์
ผ่านอุโมงค์
ระยะ
ระยะ
ห้าเมตร
ห้าเมตร
พูดเยอะพูดเยอะจังครับ พูดเยอะไปอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นวิธี
เฮ้ย
ไปได้ห้าที
ไปได้ห้าที
ถ้าบอกไปได้ก็
ถ้าบอกไปได้ก็
ไม่ใช่
อธิบายไปได้ก็เยี่ยแล้วก็เข้าไปเลยนะครับไม่ต้องรีบพร้อมแล้วไปได้
เยี่ยไปทีละสองทีละสอง
ไปหนึ่งสองหนึ่ง
ไป
ขออนุญาตไปจ่อรอครับ
ไปไป
ในโกโปรแม่งโคตรหนังชีวิตนะพี่ทำไมมึงไม่ไปบ้านเต็นท์โรงแรมดีๆวะ
หมดแล้วแต่แล้วจะเข้าฟิตเนสเพื่ออะไร
ฮึดฮึดฮึด
เหมือนเป็นเป็นภาพย้อนนะแบบว่าพี่ป้องเพิ่งคลอดอะไรเงี้ย
ใช่นึกถึงแม่เลยนะ
จ่าจ่ายูทูบเบอร์สั่งแล้ว
ตามมายังเพื่อนตามมาแล้ว
ว่านะสามฐาน เจ็บคอ
มาแล้ว
โคตรหนังชีวิต
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับไม่ได้เลยกูเร็วมากกูโผล่แป๊บเดียวเลยหนึ่งสองสาม
สาม
สี่ ห้า หก
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
หน้าที่ไหม
เอาตบมือเองหน่อย เก่งมากครับเก่งมาก
สวัสดีครับจ่ายูทูบเบอร์
ติดอำจ่าย
อำเลยติดอำเลย
จ่ามุดด้วยเขาเหงื่อซกเลย
ใช่ครับให้กำลังใจให้กำลังใจ
ไม่ช่วย อ๋อโอเคครับจ่าเดี๋ยวเราไปหาต่อไปไหมครับชื่อฐานว่า
ครับผม ใช่ครับ ถือว่ามุ่งมั่นสู่เป้าหมาย
โอ้โห
โอ้ย
ไปครับจ่าไป
มันเป็นยังไง
เสียงดัง
มันเป็นยังไงรู้ยัง
อ๋อไม่รู้ครับ
ไปอย่างเดียวเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดูนู่นกันเลยทีเดียวกันเลย
โอเคครับ
จ่าน้ำนะครับ
พร้อมแล้วนะเดิน
ไป
สถานีนี้มุ่งมั่นสู่เป้าหมายเราต้องผ่านท่อนสูงแต่สีแดงเปรียบเสมือนระเบิด เขาวางระเบิดเพราะเขารู้ว่าพวกเราต้องลำเลียงเส้นทางนี้
ทำไมเราไม่เปลี่ยนเส้นทางครับ
ทางเดียว
ทางเดียว
เดียว
ทางอื่นเป็นเหวหมด
เหวใช่ครับการไปต้องระมัดระวังเราเดินบนไม้มันอาจจะลื่นเพราะนั้นเราต้องช่วยกันเราไปคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
ไม่ไม่บอกแล้วจ้าจ้าพี่ก๊อฟ
เราต้องช่วยกัน
ครับผม
ครับครับอ่ะก่อนไปเดี๋ยวให้ไปดูหน้างานก่อนไปวางแผนกันหนึ่งนาทีเชิญ
โอ้โหมาปะแล้วม้วนม้วนเดินวนเดินวนวนวนเลี้ยวขวาขวา
ตาซานอ่ะ
โอเค ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย ไม่รู้เรื่องครับเอาจริงจังจริงจังจริงจังดิ
กูจะจับเวลาเพราะฉะนั้นฐานี้ห้ามเล่นเกินสามนาที
โอ้ได้ครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมครับ
จับเวลาครับระวังครับ
ไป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 
ไปไปไป
ระวังด้วยระวัง
ระวังระเบิดด้วยนะทุกคน
โอเค
ไอ้อาร์ไอ้อาร์ระวังเฉียว
อะไรเฉียวอะไร
เฉียวระเบิด
กูรู้กูมีตาหามีแววไหม
เราต้องก้าวก้ามระเบิดไป
ก้าวข้าม
ไอ้เดียวไอ้เดียวเมียมึงเดี๋ยวกูดูแลเอง
โอ้แล้วช่วงนี้หุ่นดีด้วย
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
โอ้ยเร็วเร็ว
ไอ้ป้องสบายสบายป้องกูบอกเลยตรงนี้ยากสำหรับมึงอ่ะ
ทำไง
พวกมึงต้องมาอุ้มกูเว้ย
คนตีเนี่ยเร็ว
ขึ้นนี่เลยดีกว่า
ไอ้ป้องไม่คุ้มนะตกลงไปไม่คุ้มนะป้องนะ
เออ
ไอ้ป้องระวังตรงนี้แดง
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปรอข้างหน้าข้างหน้าก่อน
เออ
แขนก็สั้น
ปั๊บปั๊บ
ระวัง
เก่งคนเดียวป้องมา
สิบวินาทีสุดท้ายเก้า
เฮ้ยสิบแล้ว
แป
ไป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 
เจ็ด
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวครับจ่าครับ
ครับผมพร้อมไปต่อยัง
พักกันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับโอเคแถวตรงพักแถว
เฮ้ย
ทำไงอ่ะทำไง
ไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยว
ไอ้นี่ไงเขา
relax relax ผมทราบมาว่าว่ามีหน่วยของเราหนีทัพไปสองคนแล้วกลับตัวกลับใจกำลังจะกลับเข้ามา
งั้นเดี๋ยวเราต้องให้จ่า
ต้องให้จ่าลงโทษ
ยูทูบเบอร์ช่วย
สั่งซ่อมหน่อยครับ
อ่าแล้วเราช้อนมาด้วยครับจะได้กินไม่หก
จ่าครับเดี๋ยวมีเพื่อนผมสองคนกำลังมาครับ
ของกู
พาไปดูแล้ว
หมดแถว
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงดังกว่านี้เสียงดังกว่านี้
ครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่สถานีต่อไปก็คือสถานีมุ่งหวังความสำเร็จแต่ได้ยินข่าวว่ามีคนมาช้า
ถูกต้องครับ
แล้วเราจะให้คนมาที่หลัง วิ่งรอบแถวเว้ยวิ่งรอบแถวเว้ย
โอ้โห ครับ
เรามีกี่คน
มีเจ็ดครับ
เจ็ดเอาเจ็ดรอบ
โอ้โห
พร้อมแล้ว
พร้อมครับวิ่ง
เอาพอหยุด ครูเห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วนะเป็นทีมเดียวกันเอาสถานีต่อไป
ครู
อะไรนะครับ
ยัง
เอา
ยังไม่เหมือนเพื่อนเลยครับ
ยังไม่เหมือนเพื่อน ต้องให้เหมือนกัน
ผมว่าต้องให้คนนี้ ต้องให้คนนี้ จัดให้หน่อย
โอเค
ปากไปปากดำยีฟันนี่ยีฟัน
เออปากดำปากดำปากดำ
คนข้างในปากดำมัน
บิ๊กบิ๊กปากดำ โอ้ยคนในเว้ยคนใน ไปอุ๊ดอ่ะ
ขอบขอบตาดำขอบตาดำ
เฮ้ยเวลาไปลบไอ้คนนี้แม่งชอบยิ้มพางฟันด้วย พางฟันให้เขาด้วย
ยิ้มดิ
ยิ้มไงเวลาไปลบชอบยิ้ม
อย่าชาอย่าชา
เวลาเรียนอยู่ไงเพื่อนเล่นมุกยิ้ม ไม่รู้แล้ว
เท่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 
น่าเลอะ
มึงเร็ว
เอาหมดแถว สู้ไม่สู้ เส้นทางเรามีเส้นทางเดียวนะฮะทางขึ้นอยู่ทางด้านซ้ายสุดนะครับทางด้านซ้ายสุดของครูนะครับนะดูด้วยว่าการขึ้นไปในแต่ละคนนั้นนะน้ำหนักของตัวของเรานั้นจะรับได้เท่าไหร่
เชือกมันมีพราง
อ่าเห็นไหมเฉลี่ยน้ำหนักด้วยไปด้วยกันเป็นทีม
ครับผม
สู้ไม่สู้สู้สู้ไม่สู้สู้เอาพอแล้วไป
ไป
ทางนี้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 
เดี๋ยวสั่งการอยู่ข้างล่างไอ้หน้ากูดำคนไหนเนี่ย กูเพิ่งเห็นหน้าตัวเองเนี่ย
อ๋อนั่นแหละเออเลย
ให้เหมือนเร็วกว่านี้ดิเพื่อนรออยู่เนี่ย กำลังเร็วอยู่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยสบาย
ใช่ไหมมันลั่นไหมหรือว่าเสียงอะไร
เสียงเป้าแตกครับ
ไม่ใช่ไม้ลั่นเหรอ
ไม่ใช่ไม้ลั่นครับ
ไม่ใช่ไม้ลั่นนะ หลังลงมาเอาทำไมเอาลูกแก้วมาด้วย เอาลูกแก้วมาทำไม
เอาไว้ในกลางทางครับเวลาเอา
ตัวไปตัว
เดี๋ยว อายุอายุ
อายุมา
ไอ้โอ๊ยพายุมา
เฮ้ยพายุมากลางร่มให้กูด้วยวะ
ครับเขาก็แอบพกลูกแก้วมาเหมือนกัน
นี่ไม่ใช่ลูกแก้วดูแล้วน่าจะเป็นไข่เป็ดดูแล้ว
ไปตองครับไปตอง
เอาพายุเข้าครับพายุเข้า เดี๋ยวหันหลังลงโอเคอันนี้ได้แล้วนะ
พายุมา
พายุมา
โอ้ยกลัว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 
ล้อเลียนล้อเลียนล้อเลียน
อาจารย์ครับ เออเอาเลยครับเอาเลย
พายุพายุมาพายุ
ไปสายเรือ
หัวจะฟาดอยู่แล้ว
อันนี้ง่ายนิดเดียวนะครับประสานสัมพันธ์เราจะให้เดินบนตอไม้อ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้
ว่า ตายแล้ว
จ่าจ่าถามหรืออะไร ให้เดินมันตอไม้ครับ อ๋อ นึกว่าเป็นคนใต้ไหม
ไม่ใช่
คนคนจู่ร้านนะ
นี่คนนคร
นครนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราช
โอเคข้างล่างเป็นวัตถุระเบิด
อีกแล้ว
สารพิษสารเคมีเราต้องเดินบนตอ
ครับผม
แต่การไปครั้งนี้เราจะต้องห้ามขาดออกจากกัน
ครับ
ต้องทำยังไง
สู้
จับมือกัน
จับมือ
จับมือกันนี่เก่งมากเก่งมาก
อ๋อจับมือกันเหรอ
คนเก่งต้องโชว์แต่เพื่อเตรียม
โอ้โหเก่ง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 เกิน
เยอะเยอะเหนือขอร้อง
หนึ่งครั้ง นับด้วยนับด้วย
ทวนด้วยทวนด้วย
หนึ่งเสียงไม่ดังเสียงไม่
จ้าจ้าพื้นร้อนจ้า ต่อไปนี้กูจะไม่ตอบอะไรแล้ว
ถ้าใครไม่ตอบก็โดนเหมือนเดิม
แต่คนตอบโดน
ไม่โดนแล้วตอนนี้
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
ถ้าไม่โดนตากูล่ะ
พร้อมพร้อมวันนั้นพร้อมแล้วลุย
ไป
ไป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 
จับมือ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 ไว้จับมือไว้
เฮ้ยรอก่อนทำไมรอก่อน
ใจเย็นๆดิ
แถวเยอะแถวเยอะ
เก่งเกินเดี๋ยวก็วันที่นัดเตรียมเอง
ทีละเก้าทีละเก้าไป
อ้าวข้าศึกข้าศึก
มันมีหลายเส้นทางข้าศึกกันทางนี้จะมาได้ไง
อ้าว
เตะข้าศึกให้ล้ม
ได้จ้านะจ้า
เราจะไปยังไงจ้าห้ามกระโดด
อย่ากระโดดอย่ากระโดด
ห้ามกระโดดทำไง
ร้องเพลงให้จ่าฟังสปอนเร็ว
ลามาลีลาลามาลีลา
เฮ้ยมันเป็นเกม
ขอผ่านขอผ่าน
ไปจุบชนะแล้วจ่าจะถอยไปเรื่อย
ๆ
เป่ายิงจบ
เอาไปเลยกับกูเลย
เอามา
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะถ้าเกิดว่าคุณชนะผมนะคุณได้ผ่านแต่ถ้าคุณแพ้เส้นทางที่คุณจะต้องไปคือเส้นนู้น
โอ้มา
สู้เท่านั้นถึงจะรอด
ครับ
หนึ่งสองสามสาม
เอาเลยทีละเก้าทีละเก้า
รวมรวมรวม
ไอ้นี่มึงอยู่ผิดทางหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนจะเราจะไปต่อเราต้องนับหนึ่งถึงสามสิบก่อน
โอ้โห
พร้อมนับให้เป็นจังหวะ
อ๋อ หนึ่ง สองสอง
ไปสาม
สี่ ห้า หกเฮ้ยเฮ้ย
ว่านับธรรมดาไวกว่าเร็วกว่าเร็วกว่า
งั้นพร้อมยัง
พร้อมครับ
เพราะนั้นตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ว่าใครไปหน้าไปก่อนไปหลัง วัดคุยกันทราบ
ทราบ
พร้อมแล้วลุย
เส้นเดิมใช่ไหมเส้นเดิมเส้นเดิมไปทีละเก้าครับ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มึงเอามาถือไว้ตรงนี้ มันเกะกะ
เฮ้ยร้อนอ่ะเนี่ย
เฮ้ยเราไปทีละ step งี้เอ
อดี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 
อีกสามสิบนาทีข้าศึกจะมาแล้ว
โอ้ยสามสิบ
ข้าศึกจะมา
มามาดิมา
สี่สามสอง
มาเร็ว
เร็ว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 
เก้า
เร็ว เร็ว
เฮ้ยไปถึงแล้ว
เฮ้ยไอ้บิ๊กทำอะไรวะ
มึงงงอะไรเนี่ยเบ้
ไอ้บิ๊ก
กูด้วยดิอ้วน ไอ้กังฟูเลยเนี่ย เอา กูเหยียบดิกูเหยียบดิ
เร็ว
เอาไปเลยหนึ่งสองสาม
ฮึบ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนเก้าแปดเจ็ดหก
ห้าอย่าดิกูลงสามแล้ว
สองหนึ่ง ตบมือ สู้สู้ ฟังเรื่องแถว
อะไรนะ
แถว เรียกแถว
แถวตอนที่หนึ่งเอ้ยพร้อมไม่พร้อม
พร้อม
ตาเดิน
ไป
ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายระวัง ระวัง
ระวังอะไรครับ อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ขอให้จังหวะ
อ๋อ
ไม่ต้องถามกันก็ได้
นึกว่าให้ระวังอะไร ครั้งสุดท้ายยังครับ
อันสุดท้ายแล้ว
โอ้โห อยากเล่นต่ออ่ะ
ไม่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่กูอยากเล่น
ให้มึงไปเล่นคนเดียวเลย
เออรู้สึกแป๊บเดียวอยู่เลยอาจารย์
จริงเหรอ
เหงื่อมันตกเลย
ครับจ่าฐานที่ฐานเลยครับ
ฐานนี้ฐานโหนเชือกข้ามกำแพงเราต้องข้ามไปฝั่งหนึ่ง
ครับผมแล้วก็ถ่ายดาราว่าใครมาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้องข้ามแพง
นี่ไปเวิร์กพอยต์ซะแล้ว
โอ้ยจริงเก่งเก่งเอาซะหน่อย
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เอาซะหน่อย
เออ
หนึ่งยก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
โทษทีครับเพื่อนผมโสด
เพราะฉะนั้นเราจะต้องข้ามนะครับด้วยการดึงตัวเองขึ้นไปโดยการใช้เชือก
ครับผมยังไงดีครับ
ก็คือดึงขึ้นไปนะครับตรงเสียงด้วย
เป็นไร
อะไรหนีบเท้าเหรอครับจ่า
เที่ยงตามเท้าจ่าหรือเปล่าครับ
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
จ่าครับนี่เราเล่นมากี่ฐานแล้วนะครับ
ตอนนี้เหรอ
จำไม่ได้ จ่าไม่จ่าไม่นับ
ในหัวจ่าคือ
เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ
สี่สี่
สี่ฐานตัวเหม็นแล้วมั้งนี่ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวเรามี TROSBlackCode อย่าลืมนะเราทานกันคนละข้างเท่านั้นนะเดี๋ยวจบเกมจบฐานนี้เราต้องไปเสี่ยงดวงดมกัน
โอเค
เฮ้ยแล้วทอสมันมีแค่โรลออนทางเดียวเหรอวะ
มันมีทั้งครีมอาบน้ำกับน้ำหอมด้วย
โอ้ เราเอาพิสูจน์ยังไง
ดมครับผมเราจะจะให้จ่าทั้งสองท่านดม
ไม่ไม่ไม่
เราเล่นเกมกันข้างหลังพร้อมแล้วครับจ่า
พร้อมแล้วเท้าลง พร้อมแล้วลุย
ไปสามคนไปก่อน
ไปสามคนก่อนเลยร้องด้วยร้องด้วย
ร้องแข็งแรงแข็งแรง
ไอ้นิ้วไอ้เวน
ร้องซะญี่ปุ่นเลย
อันนี้ก็เกิน
ว้าว แม่งจริง
ลง
ลงต่อลงต้องออกเสียงไหมครับ
เอาหวัดเสียวหน่อย
โอเค
ว้าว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 แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเดียว เอาคนต่อไปครับครับพร้อมแล้วครับ
ไป
โอ้ยมันร้องไห้
ไม่ใช่ร้องไห้
ร้องไห้กำลังใจ
ร้องไง
ร้องไห้เข้มแข็ง
เฮ้ยดีมันรังเด็กดี
เฮ้ยร้องดี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตายเพื่อผมเก่งแล้วครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ควร
เอาด้วย
ทาตาทาตา
ลูกลิงครับเป็นลูกลิง
อ่า
มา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 
ไป
เหมือนลงเสาเอก เย้ เฮ้ย
มันไปตอกแล้ว แต่ลงมันจะร้องอีก
เฮ้ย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  เฮ้ย
ร้องฮ่าครับร้องฮ่าครับ
สาบอายุควันตาสาบอายุควันตา ดีดีดี
คิดได้ไงคิดได้ไง บอลก้าวขากว้างก้าวขากว้าง ลองด้วยลองดาวโดด
คิวกินพี่ตะวัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอกาโอกา จ่าสั่งมันหยุด จ่าสั่งมันหยุด
เป็นกระโปรง
เยอะเยอะ
มา แม่แต่งตัวเท่วันนี้
เอาเรียบร้อยแล้วทั้งหมดจะเท่า ทุกคนยังปกติดีนะ กูก็คิด
จ่าดูยังไงว่าปกติ มันไม่ปกติ
เอานะครับก็เป็นสถานีสุดท้ายนะครับที่พวกเรานะครับผ่านการทดสอบมาเป็นสถานีที่ห้านะครับก็เป็นอันจบภารกิจนะครับนะก็คงจะปิดกิจกรรมนะปิดสถานีพวกเราเพียงเท่านี้นะครับให้ตังหัวหน้า
ก็ถือว่าขอขอบคุณนะครับพวกเราที่ให้ความร่วมมือทางกิจกรรมเป็นอย่างดีนะครับเพราะนั้นขออนุญาตปิดภารกิจตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม
ขอให้ทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีครับ
ครับแต่ที่นี่มียังมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
เยอะครับ
จริงๆแล้วเยอะไปหมดมีห้อยสลิงลงมามีโยนลูกบอลลงน้ำมีเยอะแยะมากมายนะครับผมในเว็บเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูข้างล่าง นะครับผมขอบคุณจากสองท่านด้วย
ครับ
ขอบคุณจากยูทูบเบอร์ด้วยนะครับไป subscribe ช่องเขาได้
channel
อันนี้นะครับผมนั่งกินขี้อะไร
ใช่กินเพี้ย
แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กขี้เหล็กกันนะครับผมขอบคุณครั้งหนึ่งครับผม
ครับสวัสดีครับ
ไปกิจกรรมกัน ทำทำชอบนั่นชอบ
ตามตาม ตามตาม ตาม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 แล้วเราแถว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  พอแล้ว มันจะเอาออกช่องไม่ได้
เค โอ
โอเค
เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วกิจกรรมทั้งห้าฐาน
แล้วถูกแล้ว
นี่ติดพูดตามไหมเนี่ย อ่ะอย่างที่ทุกคนรู้ครับผมก่อนหน้านี้เรามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็คือการท้าแรกๆแล้วมาสุ่มดมกัน อุ้ยกับบิ๊กมาสาย มึงเนี่ยต้องเป็นคนวัดดวง ต้องดมเต่าทุกคนจะมีคนหนึ่งที่ได้ความหอมของทอส และอีกคนหนึ่งได้ความเปรี้ยวของพวกกู อ่าเห็นไหมมึงจิ้มเลยดิ้วก่อนเลยมึงยิ่งฉุบเลยแล้วมึงเลือกกันเลยว่าซ้ายหรือขวา
มามันละมึงบิ๊ก อ่ะมึงก่อนเลย
เลือกขวาร้ายซ้ายดี
เอาขวา
อ่ะกูอันนี้
อ่าชูอย่างนี้เลยแล้วก็โดมพร้อมกันปะปื๊ด
ปื๊ดแรงๆนะ
มันมีน้
สองสาม
ำเฮ้ย
มันแปลกๆมึนงงๆอ่ะดิ
คนเมารถอ่ะ
หอมพี่หอมใช่ไหม
หอม
โอ้ยหอมยาวนานนะเท้าแต่ก่อนเล่นเลยนะ
หอมจริงหอมจริง
มากู
แอมมึงเลือกก่อน
จบ
เฮ้ยซ้าย
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
กลิ่นไม่เท่าไหร่เปียก
อ่าโอ้ตัวนี้
โอ้ยวันนี้ไม่เลือกได้ไหม
ตายแล้วมั้ง อ่า
วันนี้เขาไม่ค่อยเหม็นอยู่แล้ว
เอาข้างนี้แล้วกันง่ายๆหนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
แดงพริกไทยหอม
หอม
แล้วหอมแบบความเท่ผู้ชายผู้ชายด้วย
เฮ้ยกูไม่เหม็นแต่อับแต่อับ อับเลยอ่ะ
ต่อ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 
ต่อต่อกูกูกู
อ่า
ทางนี้แหละ
หนึ่งสอง
เฮ้ยหอม
อุ้ยแล้วเหรอจมูกกูพังหมดแล้วมั้ง
เออแล้วบอกเดียวไม่ได้หอมธรรมดามันมีความแห้งด้วยนะครับไม่เหนียวเลยนะ
อันนี้ไม่แห้งอันนี้ชีเปียก
คนละฝั่งไงคนละฝั่งไง
เอาล่ะต่อไปมึงเตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลย
อ่ะไปชอบปุ๊บ
นี่
อ่าอันนี้ล่ะ
กูตาย
ไอหอมอาจจะหอมอาจจะสภาพ
หนึ่งสอง
โอเคโอเค
โอ้จะตายเลยโอเคจบไปแล้วกิจกรรมในวันนี้นะครับผมเสียงดวงดม TROSBlackCode นะครับผม เป็นไงบ้างป้องมึงต้องกูถามมึงก่อนเลย
ปกติเนี่ยทาจะรู้สึกเหนียวแต่เนี้ย TROSBlackCode เนี่ยทารู้สึกไม่เหนียวเหนอะหนะแห้งสบายระงับกลิ่นตัวทั้งวันเลยเว้ย
แล้วมันนานมากนะหลายชั่วโมงนะเราทามา
ใช่
ไอ้วุฒิเป็นไร
กูจะเหลือง
ที่สำคัญนะเว้ย TROSBlackCode เนี่ยยังมี perfume spray
เฮ้ย
แล้วก็ shower gel ด้วย
เฮ้ยไม่ได้มีแค่โลโคนเหรอ
โรลออน
โลออนเหรอ
เออใช้ทำความสะอาดและเพิ่มกลิ่นหอมให้ร่างกายหลังทำกิจกรรมหนักๆแบบวันนี้ด้วยนะ
โอ้ยไม่ได้มีแค่โลโคน
โรลออน
มีเรื่องหมายด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับบอกไว้เลยว่าของดีขนาดนี้ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผม
และนี่คือ TROSBlackCode โค้ดเท่เสน่ห์เกินเรื่อง
น้ำหอมที่คิดค้นด้วย เอ ไอ ครับผมเพิ่มเสน่ห์ความหอมเท่สร้างความมั่นใจยาวนาน ติดตามความหอมเท่ที่แฮชแท็กใต้คลิปนี้เลยนะครับ เนาะทุกคนมีหมดแล้วนะ
แล้ว
ต้องไหนมึงแปดขวด
โอ้ไม่พอหรอก
เปิดดกเลย
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ขวดเดียวก็พอ
โอเค ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้และการสนุกสนานกันไปยังไงก็ขอบคุณจปรด้วยละกันครับผมพี่หวานด้วยหวานเชิญนิดนึงครับผู้กองหวานอยากฝากอะไรได้ไหมครับผมที่เรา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 อะไรได้นะ
จปร
จปร
เพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้
ค่ะยังไงก็ขอฝากสำนักงานการท่องเที่ยวโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะคะแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้กับกรุงเทพมากที่สุดมีการผจญภัยด้วยหลายๆอย่างนะคะเปิดทุกวันค่ะ
โอ้โหเป็นไงพี่หวานเมื่อกี้ชิมและหวานจริง น้ำติ๊กซี่
แบบซี่
เอาพี่หวานด้วยนะครับผมขอให้มากที่ดูจบคลิปนี้แล้วกันนะครับผมไปติดตามได้ที่ พี่หวานไอจีอะไรครับผม ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
เพจ
โอเคจบคลิปนี้ตอนนี้ขอหน้าขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ผู้กองนะ เจ้าเสน่ห์ไหมล่ะ
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุก
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
O H A N A
โอนา